สวัสดีครับผม Tuna Eggroll นะ แล้ววันนี้ผมจะมาโชว์ให้คุณดูว่าสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ใน Arma Reforger เนี่ย มันมีอะไรบ้าง โอเค หนึ่งเลยระเบิด ระเบิดนี่ถ้าใครไม่รู้นะ แบบใครแบบอุบิเหตุดึงไอ้นี่ออกพินออกก็ แบบไม่รู้ว่าจะทำไงต่อก็คงต้องปา ทีนี้ศัตรูก็จะรู้แล้วว่า เราอยู่ตรงไหน เห็นไหม ถ้าแบบทริคใครไม่รู้นะแบบ ถ้าดึงพินออกก็ กดตัว reload หรือว่าตัว R นะสำหรับทุกคนมันจะใส่พินกลับมาได้ แล้วก็ smoke ก็ใส่ได้เหมือนกัน ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะ เหมือนเดิม เรื่องต่อไปก็รถ ถ้าใครไม่รู้นะรถแบบ เราจะไปหาแบบ ปั๊มน้ำมันตามแมป หรือว่าปั๊มธรรมดาที่มันแบบเนี้ยสีแดงๆอ่ะอันนี้คือจอดเติมน้ำมันได้เลยเป็นแทงอย่างนี้หรือว่าจะเป็นแบบ โรงน้ำมันก็ได้ หรือว่าปั๊มแบบจริงๆเลย ก็คือวิ่งหา กด F เติมได้ไม่มีปัญหา เติมขึ้นรถ ไปต่อ โอเคอย่างต่อไปเลย นี่ ที่ซ่อมรถ แต่นี่คือต้องมีประแจนะ ถึงจะซ่อมได้ ถ้าใครไม่มีประแจก็วิ่งมากดแท็บหลังรถ double click มีเกือบทุกคัน คิดว่า ก็เอามาใส่ตัว ปึ๊บเลข5ยิง แตกกัน แล้วทำไมไม่ไปยิงข้างบนวะ นี่นะขี่ขึ้นไป หรือว่าจะไม่ต้องขึ้นก็ได้ แล้วแต่เลย โอเคลง นี่เห็นไหมแม่ซ่อมได้ ไม่จำเป็นต้องขี่รถกลับฐาน เราหาแบบพวกอู่แถวนี้เอาซ่อมรถ เห็นไหม ไอคอนสีเหลืองหายไปละ บอกว่ายางแตก โอเคต่อไปนะบางคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่า RPG เนี่ย มีโอกาสยิงทะลุกำแพง แบบไม่มีโอกาสหรอกยิงทะลุกำแพงเลย คือแบบ ไม่มีอะไรใช่ไหม ยิงนัดหนึ่ง มาใกล้ๆกัน เรายิงเข้าไป บึ้ม มีรูเห็นไหม ทำไมถึงนี้ก็ทะลุถุงปุ๊บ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  นี่เต็มข้างหลังเลย ยิ่งกว่าลูกซอง เดี๋ยว เฮ้ยเจ็บทั้งตัว ยับหนึ่ง เฮ้ยเสียใจเย็นเสีย โอเค ลองยิงฝั่งนี้มั้ง เราจะวาง วัยรุ่นสุดหล่อไว้ในนี้สักคนหนึ่ง โอเคโยมใจเย็นนะ จับสิบท้ายไว้ด้วย ปุ๊บ โอเค ตัวเทสหนูทดลอง ยืนนิ่งๆนะ เมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงพานตรงไหนอะเราลองยิงเข้าไป เช็คกัน จากตรงนี้ก็น่าจะรู้นะ ไม่เป็นอะไรเลยยิงไม่โดนยิงไม่โดน test ใหม่ test ใหม่อีกรอบนึง กี้เรายิงตรงไหนยิง เลื่อนไปอีกนิดนึง ฟวบ โอเค รูข้างๆกันเลยนะ กูดบายเลย ไส้แตกไม่เหลือ ของเนโต้ เฮ้ยไอ้หนุ่มหยับไปหน่อยดิ ต้องปิดประตู เดี๋ยวลองของเนโต้ด้วย รอใช้ได้เหมือนกันการันตี อยู่ประมาณไหนวะ โอเค โต้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ พอๆกันเลย ยิงตรง โอเค นี่เห็นไหมตายเหมือนกัน ทะลุเหมือนกันนี่ แล้วก็ต่อไปผมคิดว่าใช้ได้เฉพาะแค่บางเซิร์ฟนะถ้าแบบคุณโดนยิงสลบเนี้ยแบบ ปั๊บ อันนี้อันนู้นตัวผมนะ ผมไป take control ฟับโอเคสลบแบบโอ้หันหน้าขึ้นไม่ได้ กด EC ขึ้นมา แล้วก็ Arma Vision มันจะหันไปดูได้ มันจะเลื่อนดูได้ แต่ว่ามันออกวงไม่ได้แบบ ระยะเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ บางเซิร์ฟเขาปรับไว้อะ ก็คือแบบน่าจะมองได้แบบแค่นิดนึงละมั้ง บอกให้เฉพาะบางเซิร์ฟไม่ใช่ทุกเซิร์ฟที่จะใช้ได้ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้มึงยิงกูเหรอ